ในหมู่บ้านเหนือเชิงดอยที่เต็มไปด้วยเสียงกลองและฆ้องของคณะลิเก มีนักแสดงสาวสวยผู้มีชื่อว่า จันฉาย วันหนึ่ง ครูใหญ่ผู้เป็นครูสอนลิเกของเธอ ก็ยื่นหม้อดินลึกลับใบหนึ่งให้ มันมีผ้ายันสีเก่าพันรอบฝาแน่นหนา เสียงจากในหม้อดัง ติ๊ก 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 จันฉายคิดว่าคงเป็นแมลงตัวเล็กๆบินเข้าไป แต่เธอไม่รู้เลยว่า ของที่อยู่ข้างในไม่ใช่สัตว์ที่มีชีวิต คืนนั้นขณะเธอกำลังนั่งล้างเครื่องสำอาง เธอรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆมากระทบแก้ม ก่อนจะได้ยินเสียงจวบ เหมือนลิ้นเล็กๆ มาเลียหน้าเธออย่างนั้น เธอหันขวับทันที ไม่เจอใคร แต่มีเงาดำคล้ายลิงจิ๋วตัวเล็ก วิ่งหายเข้าไปใต้เตียงอย่างรวดเร็ว วันต่อมา ตอนเธอจะนอน เธอรู้สึกหนักที่บ่า คล้ายมีอะไรตัวเล็กๆ กอดคอเธอไว้แน่น เงาตาแดงกระซิบว่า
ของเส้นกู ไข่ดิบของกูอยู่ไหน
จันฉายสะดุ้งลุกขึ้น เงาดำนั้นก็สลายไปกับความมืด เธอจึงรีบไปหาตาเพ็งหมอผีประจำหมู่บ้าน ตาเพ็งมองหม้อแล้วขมวดคิ้ว
นี่คือผีกะที่ครูใหญ่เลี้ยงไว้ มันหิว เรากำลังเลือกเจ้าของใหม่ตามใจมัน
ตาเพ็งทำพิธี เอาไข่ดิบสีขาวหนึ่งฟอง วางข้างๆหม้อดิน ไข่ดิบกลิ้งเองแบบไม่มีมือดัน เข้าไปชิดปากหม้อเหมือนโดนดูด เสียงในหม้อดัง กรุงกริ้ง กึก กึกกึก แต่แล้วเงาดำตัวเล็กก็ดีดฝาหม้อขึ้นปั้ง มันกระโดดออกมา รูปร่างเหมือนลิงคางขนาดเท่าแมว นั่งบนบ่าจันฉายและเลียหน้าเธออีกครั้ง ตาเพ็งไม่รอช้าหยิบผ้ายันผืนเก่าขึ้นแล้วสวดคาถาเสียงดังกังวาน ผีกะกรีดร้องและถูกแรงคาถาดูดกลับเข้าหม้อดิน ฝาหม้อดีดปิดเอง
ของแบบนี้ถ้าไม่ดูแล มันจะกินเราแทน
จันฉายนำหม้อไปถวายวัดอย่างรีบเร่ง เด็กวัดเล่าว่า บางคืนถ้ามองดีๆ จะเห็นเงาตัวเล็กๆ กระโดดบนหลังคาศาลาวัด พร้อมเสียงเลียอะไรบางอย่างดังจวบจวบ ถ้าไม่อยากให้มันมาเลียหน้า อย่าเผลอรับของที่ไม่รู้ที่มา